สวัสดีครับ นี่จะมาทำคลิป ดับตะเกียงนะครับ เจ้าพายุกระเช้าเล็กเยอรมันครับ ไอด้าตากวาง 1500 500 CP ครับ ของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบมานะครับ นี่ก็จุดทดสอบผ่านไป 3 ชั่วโมงแล้วครับ ตะเกียงเจ้าพายุก็ จุดติดสมบูรณ์แล้วนะครับ ลูกไฟกลมเต็มลูก สุกเต็มที่แล้วครับ แสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ นี่เราก็จะทำการปิดดับตะเกียงนะครับ ก็คือจะคืนเข็มมาทางซ้ายมือ เพื่อให้มาชี้ที่ 12 นาฬิกาอยู่ในตำแหน่งปิดครับ แสงก็จะดับเลยแล้วครับ แล้วก็ปลดวาล์วลมครับ นี่นะครับทำการปิดนะครับ คืนเข็มครับ หมุนซ้ายครับ เห็นไหมครับ ตะเกียงดับเลย ปลดวาล์วลมครับ เห็นไหมครับพอแรงดันลดลง จนหมดตะเกียงก็ดับแล้วครับ ลูกไฟขาวกลมยาวเต็มลูกครับ ไม่มีรอยดำเลยนะครับ แสดงว่าระบบลมเนี่ย สมบูรณ์แล้วครับ นี่ครับวิธีดับตะเกียงก่อนจะเก็บก็ให้ตะเกียงเย็นก่อนนะครับ ค่อยเก็บเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นจะเหลือความดันในถังนะครับ ความร้อนนะครับ แล้วมันก็จะดันน้ำมันออกมาเจิ่งพื้นนี่ครับ ใช้ตะเกียงเจ้าพายุง่ายๆ เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบตะเกียงเหมือนกัน ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ